สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกกับราศีธนูนะคะ ดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ เรามาฟังกันจ้า มาเริ่มต้นกันที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มาดูในเรื่องของการงานกันค่ะ คุณมีความขยันตั้งใจทำงานเป็นอย่างมากนะคะ มีไอเดียดีๆใหม่ๆผุดขึ้นมามากมายค่ะ ส่งผลให้ผลงานของคุณเนี่ยมีความโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงอีกด้วยนะคะ เพื่อนร่วมงานก็ให้การสนับสนุนในการทำงานเป็นอย่างดีค่ะ การทำงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะราบรื่นเลยทีเดียวนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ไร้ปัญหาแฮปปี้เป็นอย่างมากนะคะ แค่ระวังนิดหน่อยนะคะ ในเรื่องของคำพูดค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะพูดเล่นพูดจริงพูดไม่ระวังพลั้งเผลอไปนะคะ อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ อันนี้ต้องระวังเรื่องอื่นไม่มีปัญหาค่ะ ราบรื่นเป็นที่สุดเลยละจ้า มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ เงินทองนะคะไหลมาอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ได้รับทั้งเงินจากรายได้หลัก แล้วก็มีเงินจากรายได้เสริมอีกด้วยนะคะ แต่ว่าคุณนี่ก็ช้อปปิ้งเก่งเหลือเกิน ซี เอฟ ของเก่งนะคะทำให้คุณเนี่ยเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังเช่นกันนะคะ ความรักค่ะ คนโสดคะเฮดังๆเลยจ้า กระโดดขึ้นเฮเลยจ้า คุณจะได้ลงคานแล้วจ้า คุณจะได้เจอเนื้อคู่จ้า แล้วจะหวานอย่างมากนะคะ ในความรักครั้งนี้ จนทำให้คนอื่นๆเนี่ยอิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักของคุณเนี่ยมันช่างหอมหวานอะไรแบบนี้ค่ะแม่คนชาวราศีพิจิกเนี่ยน่าอิจฉาจริงๆเลยล่ะค่ะเดือนนี้ มาต่อกันเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ราศีสุดท้ายแล้วนะคะ ใครที่รอฟังราศีนี้อยู่มาฟังกันค่ะ เริ่มต้นในเรื่องของการงานนะคะ งานของคุณนะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ส่งผลให้คุณนี่มีชื่อเสียงนะคะ มีงานใหญ่ค่ะ เข้ามาหาคุณด้วยนะคะในช่วงนี้ทำให้คุณเนี่ยตั้งใจทำงานเป็นอย่างมากนะคะ มีความรับผิดชอบที่สูงขึ้นค่ะ ผลงานก็เลยออกมาดีนะคะ แต่ด้วยความตั้งใจของคุณที่จะทำให้คุณเนี่ยเครียดจนเกินไปค่ะ ซีเรียสกับงานมากจนเกินไปนะคะ อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานได้ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ โดยเฉพาะลูกน้องหรือคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ ด้วยความที่ผลงานของคุณเนี่ยเข้าเป้าเข้าตาอาจจะเป็นที่อิจฉา ให้กับคุณได้ให้กับลูกน้องของคุณได้นะคะอันนี้ต้องระวังค่ะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะด้วยความสามารถนะคะของคุณค่ะคุณก็จะผ่านมันไปด้วยดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินค่ะคุณจะมีรายได้จากการทำงานหนักค่ะไม่ต้องห่วงเลยรายได้เข้ามาอย่างไม่ขาดสายส่วนรายจ่ายก็ออกไปอย่างไม่ขาดสายเหมือนกันนะคะรายจ่ายของคุณก็มีคิวยาวเป็นหางว่าวเลยละจ้าแต่ไม่ต้องห่วงค่ะรายรับเข้ามามีรายจ่ายออกไปไม่มีปัญหาไม่ทำให้คุณเครียดแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของความรักค่ะคนโสดคะคุณมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่แล้วนะจ๊ะ คนที่เหมือนเหมือนกันกับคุณค่ะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขเป็นอย่างมากนะคะส่วนคนที่มีคู่รักอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นที่น่าอิจฉาเป็นที่สุดค่ะความรักของคุณก็จะดีงามค่ะในเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นที่อิจฉาของคนทั่วไปนะคะและโลกทั้งใบของคนลัคนาราศีธนูในเดือนนี้จะเป็นสีชมพูอีกด้วยละจ้าน่าอิจฉาไหมล่ะคะ อ่ะวันนี้นางฟ้าพยากรณ์ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมค่ะช่วยกันกด subscribe นะคะกดคอมเมนต์ด้วยนะอยากติชมอะไรนะคะกดไลค์ด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีจ้า